เรามาเฉลยข้อสอบอุปมาอุปไมยข้อนี้กันนะครับ อุปมา อุปไมยนะครับอ่ะ ข้อนี้เขาถามว่าคนแล้วก็มาอาหารนะครับสองคำนี้จะเป็นคำไหนระหว่างเรือสมอ พืช น้ำ จังหวัดอำเภอ เสือสิงโตนะครับ ข้อนี้ค่อนข้างง่ายนิดนึงนะครับนน่าจะตอบได้กันเนาะแต่ว่าเรามาลองดูว่าใช่คำตอบที่เรากะเก็งไว้หรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างคำต้นที่เขาให้เรา คนกับอาหารมีความสัมพันธ์กันอย่างไรครับ คนต้องการ ต้องการ อาหารใช่ไหมคำนี้ก็จะต้องต้องการคำหลังนะครับ ต้องการ คำหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง นะครับ เรือต้องการสมอใช่หรือไม่นะครับ เรือต้องการสมอใช่หรือไม่ ก่อนอื่นเราต้องมาดูนะว่าคำต้นที่เขาให้มาน่ะ คนต้องการอาหารเพื่อที่จะมีชีวิตรอดใช่ไหม เพื่อที่จะแบบ กินเข้าไปในร่างกายแล้วก็มีชีวิตรอดเจริญเติบโตนะครับ เรือเนี่ยเขาต้องการสมอเพื่อที่จะกินเข้าไปแล้วก็เจริญเติบโตหรือไม่นะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่นะ ดังนั้นคือตัวนี้ก็ตัดไปเลยนะครับ มาข้อสามนะครับ จังหวัดต้องการอำเภอหรือไม่เพื่อที่จะกินแล้วก็เจริญเติบโต ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ ตัดออกไปเลย ตัวนี้ง่ายนะครับ เสือต้องการสิงโตนะครับ เสือต้องการสิงโตเพื่อเสือต้องการที่จะกินสิงโตหรือไม่เพื่อให้เจริญเติบโตนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เสือเนี่ยมันกินเป็นสัตว์กินเนื้อก็จริง มันอาจจะกินสิงโตบ้าง แต่ว่าคือมันสามารถที่จะไปกินอะไรก็ได้ เข้าใจไหมอ่ะอย่างสัตว์เล็กสัตว์น้อยเก้งกวางอะไรต่างๆนะครับ มันก็สามารถที่กินตัวนั้น คือมันคือสิงโตมันไม่ใช่อาไออาหารหลักของเสือไง ตัวนี้ก็ตัดไปได้เลยนะครับ ส่วนพืชเนี่ย ต้องการน้ำเพื่อที่จะเจริญเติบโตหรือไม่นะครับ ก็ อย่างเวลาเรา ปลูกผักปลูกปลูกพืชอะไรต่างๆ เรารดอะไรครับ เรารดน้ำใช่ไหม เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้มันเจริญเติบโตนะครับ ดังนั้นพืชน่ะจะต้องการน้ำนะครับ ถ้าขาดน้ำพืชตายไหม ตายนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจน อ่า เป็นเพลงของพี่ติ๊กชิโร่เลยนะครับ ข้อนี้คำตอบก็คือข้อสองนะครับ พืชต้องการน้ำเพื่อที่จะเจริญเติบโตนะครับ
สำหรับท่านใดที่กำลังเตรียมตัวสอบราชการนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อใหญ่วาพาสอบ และก็เพจพ่อใหญ่วาพาสอบด้วยนะครับ ใน YouTube แล้วก็ในเพจก็จะมีคลิปต่างๆสำหรับทบทวนเนื้อหาที่กำลังจะออกสอบนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ